kịp tục chân đây lái đấy nhưng học sau hỏi bởi vì sao bây giờ bây giờ hỏi hiền sao bọn giờ bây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  như bây giờ sao giờ bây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  ได้เข้าเฮียนู่เวียดป่ะบุเมนป่ะบุเมนทำดาวนั่หตามีเฮียนเวียดนี่เนี่ยอุตสาเฮียนน่เวียดมาได้หรสาวดิคิวคิวคิคิคิปคินั่นไหนไปต่อป่ะสิบอสิบีไปออกบ่งรถป่ะยันกล้ ไปต่อหรือสิพ่อสนีโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเกินเหอยเหนื่อยใจสบายดีไอติดได้บ่ดกรลายบ่ะฮะติดบุมเลาะดรนเลยไม่ยังี่ยะขี่วันเหรอยะซะเล่าเดย Sơn leo dạ ja. Sơn leo dạ ja. Tăng Tăng sơn leo Sao thay đi Tăng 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 màu đây. Tăng <laughs> Tăng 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 sao Tăng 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 Tăng

นไ,ไ,ไปต่อบะสิพอสันนีไปออกเบ่งรถไปยันทรกอลักสิไปต่อหรือสิพอสันนีโอ้ยเหนื่อย <S 1> <S 1> เหนื่อยเกินเหนื่อยเหน,นื่อยใจเลย ตัดอีกบางเดิมของเอียนเด้อภาษาอันพอมองกรอละอัเบียงเด้อพี่น้องอัเบียงเมนไอเดาเบียงเมนไอเดาเบียงอัเบียงแปลว่าเคิรนนั่นแหละแต่ว่าอับเบียงแปลว่าแมงแมงมุมหรือว่าแมงสอนแมงอ่ะกัดกัดช่วยเฮ้ยเดี๋ยวลุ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 ลดุ้ ติดเอา,อาใหญ่ไหมเอาตังไหมให้มันติดิออเมาเย็นนั่นเ็นไหมลูกช่างีขบกกัด ไปมันหลายเนี่ยซาบันคอยคืนเอียนเนี่ยกินแกงใช่เอียนบกเราพี่น้องมันเป็นเอียนบกหาหลอดแทวขู่มีเย,ยืดยังฮิตบ่าวบ่าวกบกไป ตัโตโตจับมปนันโอ้ตายแล้วไอ้มันเห็นครับไหมตัวตายแล้วนี่มันเก่งตายไปจากพีจีฮูแล้วมั้ยอะไรมาเก่งแต่แข่งอยู่บ่ <c oughs> เอามือดิจิกกับมึงสิเอานั่นบ่เอามือ,องเงี้ย <c oughs> คนยังจานยดานัดยนัยน เออว่าเอามือแล้วเลยแข้งอยู่แข้งอยู่เดียวหาเดี๋ยวมีเห็ดมันตายเลยอ๋อมาเบิ่งเห็ดแลวนี่ฮอตฮอเอาเห็ดอันนี้กูเห็นเห็ดยังวะเห็ดพวกเนี่เดี๋ยวป้อลายเห็ดพวกพวกลายเก็บไหมจะทงยังให้ดพวกลายให้มึงกบอกว่าเก็บเห็ดพวก vào sao hiền dù Việt Nam sao Việt Văn này này em em anh đâu đứng được anh à? le đi đâu anh nên đi đâu ấy xem mà mất thằng này không hùng khói. hết mà nhưng nói em tự áo, bật và tự phát cứ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những กูเป็นหัวทายคลิปให้มึงเก็บด้วยอันนี้คือเห็ดพวกน่าเห็ดพวกเองบ้านคอยเห็ดพวกหายากนะเห็ดพวกใครบ่เคยกินอยากกินดิกินแล้วตายแล้วดิตกเหมือนมือเลยเอาคุ้ยไปหน่คุ้ยมึงหัเงี้ยเห็ดพวกเห็ดพวกเห็ดพวก สัตว์เจียวเเนาะวัต t วฟักก์ขาเนี่ยเห็ดนิน้อยมันบุหนเอาโอเคๆมาอย่างไรมาอย่งบ้านเจ้ามีบ่อบานเจ้ามีบ่อหมมีนี่เดี๋ยวมาอย่างนี้มาอย่งนื้มากอะไรมากย่างอะไรบางช้างอะไรมาย่างภาษาลาลุมเลยรันอะไรมากย่างมากย่าง บางใบมันได้ใบจะมีอันนั้นย่างเนาะเคยนําบักย่างมันมีบ่บ่มี